อริน
ไอลินอันเลย
โอ้อรินโจดื้อ ลูกดุมน้องรถแล้ว
เด็ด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  แม่ อลินร้องเพลง มาอลินไปร้องให้ดู เวทเด็ดเด็ดเด็ดเรามานี่เด็ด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 
เบยิ้มให้น้องน้องเล่นเร็ว เก่งมากพี่เบเก่งมาก เดี๋ยวนี้น้องมารอแล้วนี่ ไปดีๆเลย อรินจะร้องเพลงนะยายแม่อรินคาเปล่านะคะ
อาลินไม่ตายจะฟังได้
เดี๋ยวตาน้องเคี้ยวนมอยู่
เดี๋ยว
ลิ้น ลิ้นจ๋า
ดี
มัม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 นี่ลิ้นมัมมัม
อ่ะ
อาริน
ไม่ใช่ของกินนี่
เดี๋ยวอย่าไป
ให้คนฮักเร็ว
อย่าน้องกินเลย กว่านั้น อันนี้น่ะอะไรว่าอร่อยจัง
ดูปากอลินที่ฝนหังมาดู
น้องฟันขึ้นแล้วนี่ ฮัลโหลฮัลโหลเร็ว บีอย่าไปดึงมันนั่นเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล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  อ่ะ โอ้ย
เอ๊ะ
เหนียว
บีอย่าอันน้อง บีอย่าบังแม่มองไม่เห็น นี่เรียกน้องดิเรียกน้องนี่
อลิน